คือเป็นความ เขาเรียกว่าตั้งใจทั้งสองฝ่ายที่แบบว่าตั้งใจจะมอบเพลงให้กับแฟนๆ ซึ่งอาตั๊กไม่ได้ออกเพลงมา 20 ปีแล้ว ซึ่งก็เป็นความบังเอิญแบบว่าใจตรงกัน ทั้งสองเพลงคือคนละแนวกันเลยค่ะ ก็เลยแบบไม่ได้คิดมากในช่วงนั้น ไม่คิดว่าจะลงในช่วงเดียวกัน เพราะว่ามันคนละแนวด้วย แล้วก็ ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะออกช่วงไหนอย่างเงี้ยค่ะ คือที่จริงมันก็ เป็นคล้ายค่ายเพลง แต่เราไม่ได้ทำใหญ่ขนาดนั้นค่ะ ก็เลยทำเป็นแบบสตูดิโอนะคะทำในครอบครัว ชื่อว่า 2-3 ตัวค่ะ คือเราก็มีช่องทางทาง YouTube ด้วยเพจด้วย ในการแบบว่าลงเพลง ตั้งใจทำเพลงที่แบบว่าเอาคนใกล้ตัว เอาน้องๆที่ เคยแบบผ่านสายตาอะไรเงี้ยจากรายการแบบกิ๊กดู แต่ว่าเขายังไม่ได้รับโอกาสที่จะมีเพลงของตัวเองเนี่ยค่ะ คือกะว่าเราก็เป็นการส่งต่อโอกาสมอบโอกาสให้หลายๆคนที่อยากมีเพลงของตัวเอง ได้ลองมาทำกับเรา สตูดิโอนี้ก็คือเป็นไอเดียมาจากพี่หนุ่มที่เป็นเบื้องหลังการทำเพลงของ กิ๊กดู๋สงครามเพลง เขามีเพลงนี้มาแบบเอามาเสนอพ่อกิ๊กเนี่ยค่ะว่า พี่ผมมีเพลงนี้นะ แล้วก็นักร้องอีกหลายๆคนที่เป็นน้องๆที่เคยมาประกวดแต่ก็หายกันไปอะไรเงี้ยค่ะ คือน้องๆก็คงอยากมีเพลงเป็นของตัวเอง ลองทำไหม ให้โอกาสเขาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าเปิดใจแล้วก็ มาช่วยกันทำเป็นครอบครัว ไม่มีนะคะ คือเราก่อนที่เราจะแบบลงมือทำอะไรเงี้ยเราก็ถามพี่ๆทีมงานนะคะในแกรมมี่ว่าเอ้ยหนูสามารถทำได้ไหม แต่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวยุ่งเกี่ยวกับในส่วนของหนูนะ หนูแค่แบบมาช่วยครอบครัว ซึ่งเราเองก็มีผลงานกับทางบ้านแกรมมี่โกลด์อยู่แล้ว เขาบอกทำได้ค่ะ เพราะว่าเราเองคือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาร้องในค่ายของเรา เรามีเพลงของตัวเองอะไรเงี้ย คืออันนี้ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนเขาเรียกไม่ได้เป็นศิลปินใน 2-3 ตัว คือเราสังกัดแกรมมี่โกลด์อยู่แล้ว เราก็ยังมีผลงานอยู่เรื่อยๆนะคะ ยังอยู่ในบ้านแกรมมี่โกลด์แต่ว่าเรามาช่วย support ครอบครัว แล้วก็ช่วยเขาเรียกว่ามอบโอกาสให้กับคนอื่นๆ ที่เรากำลังจะแบบยื่นโอกาสให้เงี้ยค่ะ เป็นเบื้องหลังซะส่วนใหญ่ ก็ยังไม่เห็นไปเคลียร์นะคะ <laughs> ซึ่งพ่อกิ๊กเขาก็ทำหลายอย่างค่ะ คือบ้านเราทำ entertainment ทำรายการ ซึ่งก็มีทีมงานอยู่แล้ว ซึ่งก็มันอยู่ในส่วนของการเขาเรียกว่า สายบันเทิงอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยากลองทำ ซึ่งพ่อกิ๊กก็ให้ทั้งเปาทั้งเอิร์ธได้ลงมือทำด้วยตัวเองด้วยค่ะ เพลงแรกที่เราได้มีโอกาสปล่อยในช่อง 2-3 ตัวเนี่ย ก็ได้โอกาสดีจากอาตั๊กนะคะ ที่ได้มาร้องเพลงให้กับเพลงสักวัน ซึ่งโปรเจกต์สักวันเนี่ยเป็นโปรเจกต์แรก แล้วก็เป็นไอเดียมาจากพ่อกิ๊กเลย ที่แบบว่า อยากจะให้กำลังใจคนในยุคนี้ที่กำลังท้อถอยกำลังเจอมรสุมต่างๆมากมาย ซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย เราอยากได้เพลงนี้แบบให้กำลังใจสำหรับทุกคน แล้วก็ยิ่งได้ชวนอาตั๊กมาร่วมงาน ได้พลังเสียงที่ ตัวแม่มาเองเนี่ยค่ะ แล้วก็อาตั๊กเองก็เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะมากมาย แล้วก็ พอมา ร้องเพลงนี้เหมือนกับว่าอาตั๊กเป็นตัวแทนของพวกเราแบบมอบความสุข มอบกำลังใจให้กับทุกคนเนี่ยค่ะ คือเป็นความเขาเรียกว่าตั้งใจทั้งสองฝ่ายที่แบบว่าตั้งใจจะมอบเพลงให้กับแฟนๆ ซึ่งอาตั๊กไม่ได้ออกเพลงมา 20 ปีแล้ว ซึ่งก็เป็นความบังเอิญแบบว่าใจตรงกันทำก่อนไหมเราไม่ทราบค่ะ ไม่ทราบว่าอัดตอนไหน เพราะว่าเพิ่งมารู้ตอนที่เราก็ทำเสร็จแล้ว คืออาตั๊กเป็นคนรับงาน แล้วอาตั๊กก็คิดว่า ทั้งสองเพลงคือคนละแนวกันเลยค่ะก็เลยแบบไม่ได้คิดมากในช่วงนั้น แล้วทีนี้ก็แบบว่า พอเพลงทั้งสองเพลงเสร็จอาตั๊กถึงมาบอกว่ากำลังทำกับของพี่โอมด้วย แล้วคงไปบอกกับพี่โอมว่าทำกับของป๋าด้วยนะอะไรเงี้ยค่ะ คือไม่คิดว่าจะลงในช่วงเดียวกัน เพราะว่ามันคนละแนวด้วย แล้วก็ ไม่รู้ว่าแต่ละคนจะออกช่วงไหนเงี้ยค่ะ แต่บังเอิญว่า เราอะความตั้งใจจริงของเราคืออยากจะลงวันเกิดเอิร์ธเพราะผลงานนี้เอิร์ธก็ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ 13
13 ตุลา ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็แบบว่า
เขาจะออก15
เขาออก 14 <laughs> ฟังพี่โอมจะออก 14 ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกันมาก
ว่าใครเลื่อนใครตอนนี้
คือตอนแรกเราเลื่อนไปปลายเดือนใช่ค่ะ เพื่อที่จะแบบว่าโอเคเราเป็นน้องใหม่เราไม่ได้ซีเรียสอะไร ซึ่ง production ของพี่โอมแบบใหญ่มากๆ เราก็เลยถอยให้เป็นปลายเดือนค่ะบังเอิญยังไงก็ไม่รู้ แล้วเหมือนกับว่าอาตั๊กก็โทรมาบอกว่าเลื่อนอีกได้ไหมเพราะว่าเขาเลื่อนไปเป็นปลายเดือนเหมือนกัน ทีนี้เราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นขอมาจุดเดิมที่เราตั้งใจไว้แล้วกันมาเป็นแบบวันเกิดเอิร์ธแล้วกัน13 ตุลาซึ่งทุกอย่างมันแบบ วางไว้แล้วค่ะ คือเราทำ teaser ทำอะไรแบบปล่อยไปบ้างแล้ว ซึ่งมันก็แก้ไขไม่ได้ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เจอตัวหรืออะไรนะคะ แต่ว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหากัน เพราะว่ามันคนละแนว ทางแกรมมี่ก็แบบว่าเอยจะลงวันไหนเป็นวันนี้ได้ไหม ซึ่งทางเราก็แบบว่าอุ้ยปล่อย teaser ไปแล้วไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ก็แบบว่าโอเคก็ไม่ได้มีอะไรต่อไปค่ะถือว่าเป็นอะไรที่ดีให้กับแฟนๆ เพราะว่าทั้งสองผลงานคือทางเราทางพี่โอมทางแม่ตั๊กตั้งใจทำให้แฟนๆโดยเฉพาะค่ะ กระแสตอบรับของเราก็โอเค ก็เกินคาดนะคะ แล้วเวลาแบบ คนเข้ามาดูของเราแล้วหนูก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าอย่าลืมติดตามทั้ง2บทเพลงเลยนะคะ ทั้งสักวันด้วย แล้วก็เร็วๆนี้ที่ featuring กับพี่โอมด้วยค่ะ